The Brand Bag นะคะ EP นี้เรามาทำความดีอีกแล้ว รู้สึกจะทำดีบ่อยนะ
ทำดีบ่อยเพราะว่าทำชั่วไปเยอะ
อ๋อ ลบล้างได้ไหม
ไม่ได้
เรามาสอนให้ความรู้โรงรับจำนำนะคะ ชื่อเต็มๆก็คือสถานธนานุบาลกรุงเทพมหานคร พูดง่ายๆว่าโรงรับจำนำที่สังกัดของกรุงเทพมหานครเป็นลูกศิษย์เราหมดแล้ว 50 กว่าคน
ใช่
สามารถเดินเข้าไปได้เลย แล้วบอกเป็นลูกศิษย์
อยากจะจำนำไว้
อยากจะจำนำ
ใช่อันนี้ถูกต้องตามกฎ มนเทียนบานเลย นะ
คือดอกนี่คือถูกต้องด้วยนะ จำกับเขาบอกว่าดอกถูกมาก จำกับโรงรับจำนำที่นี่
บาทหน่อย
ใช่ สามารถลองไปจำกันถ้าใครเดือดร้อนเรื่องเงินนะคะ
ๆใช
เข้าโรงรับ่จำนำได้เลย ไปดูบรรยากาศการสอนกันดีกว่า
น้องว่าจะน่าสนุกไหม ไม่มีอะไรนะครับก็เป็น Creative Director ต่างๆแต่ละแบรนด์กระเป๋าแต่ละแบรนด์ในส่วนใหญ่ก็จะมี1 brand stamp นะครับ brand stamp ที่เป็น แบรนด์โลโก้สินค้านะครับสมมุติว่าขึ้นต้นด้วย FY Made in France อะไรเงี้ยมันก็จะมีช่องแบบนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะมีวิธีการที่จะ สแกนชิป เพื่อที่จะดูว่ามันแท้ปลอมคร่าวๆ
ใครยังไม่ได้กระเป๋าสแกนคะ ยกมือเลยเดี๋ยวไปหานะคะ เวลาเข้ามาจำนำเราก็เปิดแอปแล้วก็ลองสแกนดูว่ามันมีชิปไหม มันมีชิปซ่อนอยู่หรือเปล่า